Double kill.
เว้ย
ช่วยด้วย
อุ้ย
ช่วยด้วย
First
ไม่อยากเลย ไว้เหมือน
Double kill.
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ ว่าไงว่าไงครับ ว่าไงครับพี่ผมกลัวเกม พี่ผมกลัวเกมเกมเด้งอ่ะใช่ไหมเกมเด้งอีกแล้วใช่ไหม <coughs> เอ้า เด้งอีกแล้วเหรอวัยรุ่น อย่าเฝ้าเด้งฮัลโหลเข้ามาก่อน คิมิโนโตะโกเรเอาเรียบร้อยแตกหนึ่ง อะไรไฮไลท์ทำไมไปยืนอยู่บนป้อมนะฮะเอาไอ้วอจำกัดด้วยโอ้โหไฮไลท์มองใดวะ ไม่ไฮไลท์แล้วนี่เล่นไปเลย ไอ้วอไม่จำกัดด้วย เอียงวะ
ช่วยด้วย
นั่นหลุดจริงๆด้วย อยู่ป้อมอยู่ป้อมไปยิงหน่อยอยู่ป้อมอ่ะเอออยู่อยู่บ้านอยู่บ้านคนหนึ่งอยู่บ้านคนหนึ่ง
First blood.
อยู่บ้านคนหนึ่ง ไปไหนละเรียบร้อย
สร้างผิด
Double kill.
ไม่ไฮไลท์ละ
สร้างผิด
อืมสร้างผิดใช่สร้างผิด เราต้องเรื่องเลือกแมปก่อนแล้วค่อยไปตั้งค่าใหม่ แมปนี้ก็สวยดีครับ ไม่ใช่สวยดีสวย เล่นเจ็ดเกมด้วย ทีเกมมาเป็นเจ็ดเกม แต่สร้างกระสุนไม่จำกัดเอ้ยกระสุนจำกัด เมื่อไหร่จะเข้ามาเนี่ย ไอ้ต่อยแว่นแตกเลย
ตายหัว
เนี่ย ใครยิงวะ เรียบร้อย
อัดตัวมันอัดตัว
เอาเล่นยังไงก็เล่นเลยเพราะมันไม่ได้อันนี้ไงมันไม่ได้จำกัดไง
First blood.
ก็เล่นธรรมดาแหละ
ช่วยด้วย
โอเคจัดไป
เชิญผมด้วย
และและ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ไฮไลท์แต่อัดตัว
ตาหน้าอะไรตาหน้าไปสร้างอีก เกมหน้าห้องใหญ่เกมหน้าห้องใหญ่ไฮไลท์
เก
อีกคนนึงอยู่อีกคนนึงหลุดอะอยู่หลังบ้านไปยิงหน่อยรออะไรเนี่ยนะยืนอยู่นะยืนรอๆอยู่หลังบ้านนะอยู่ฐานนะ
เกมเมื่อกี้ ห้องใหญ่ตาเมื่อกี้ผมสองหัว
Triple kill.
เข้ามาพอดีตายพอดีเลย
ได้ที่
ทำไมต้องหันหลังให้ประตูด้วย
มาเลย
เชิญผมด้วยนะครับเราชื่ออะไรนะ
ดันเปิด
เดี๋ยว ไปห้องใหญ่ก็จะนานนี่แหละเออ
ขอโทษ
ได้ได้สิได้สิหัวได้
ไม่ให้อภัย ขึ้นไปทำไมบนบ้านแอลน่ะลงมา เฮ้ย
อะไรวะ
First blood.
ก่อนน้องพี่ต่อให้ก่อนพี่
ก็เล่นบาเลตซะแล้วอ่ะ
พี่ พี่พี่ ขอขอเอา
ว่าไงครับ
ขอเอาตัวกากแอดเพื่อนมาสอนได้ปะ
แล้วแต่เลย
มีเพื่อนที่ มีเพื่อนได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ แต่ไม่มียาโอ้โหสุดยอดเลย
พ่อหนุ่มเสื้อพ่อหนึ่งพ่อหนุ่มกางเกงแดงได้ข้างเกงแดง
อ้า ช่วยด้วย
ไปชุบได้
อยู่ข้างหลัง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  อะไรอะไรโป้งโป้งเออเออ
Double kill.
พี่พี่ถ้าเขาดู stream อยู่บอกว่าชุบได้หมดเลย
อ่าชุบได้หมดชุบได้หมด
ชุบชุบได้เลย
ชุบได้ดิมันก็มันไม่ใช่ห้องไฮไลท์แล้วอ่ะ
แต่เขาไม่
ห้องธรรมดาธรรมดาโอ้ damage โคตรน่ารักเลย
ขอโทษ
เจ็ดสิบเอ็ด ยำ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  อะไรนี่ สกอตจัมป์บ่
ขอโทษ
โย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  ศูนย์คิวในตำนาน เรียบร้อย
บาเลตด้วยนายคนนี้
ฝั่งนั้นก็เล่นจังเลยปืน ปืนอาซาฮิอาซากุ
โอ้โอ้ฟ้าผ่าโอ้ย
First blood.
อุ๊ยตายแล้วเหรอ <laughs> ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
Double kill.
เรียบร้อย ยูฮู สู้สู้ๆนะครับ ครับผม ปอกแตก เออ เฮ้ยเห็ดเห็ดเออไปเอาเอาปืนดิ
ไม่สามนิ้ว
อืมอืม
ตามมา
ไม่ไป
ฉันอยากได้ปืน ช่วยด้วย
เว้ย
ช่วยด้วย
อุ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood.
ช่วยด้วย
อย่าลืมว่าพี่มีโคโน่นะจ๊ะ
Double kill.
เชิญผมนำเด้อครับไอ ผู้ใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ตามมา
ไม่ไป
ไป
ตามมา
พี่ผมไม่ได้ดูพี่นาน ขอโทษนะครับ บ้านผมมีคนติดโควิด เอ้า รักษาสุขภาพก่อน
ตามมา
รักษาสุขภาพก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไป
ก็อยู่บ้านไหมก็ดูได้นี่ โควิดห้ามเล่นคอมป่ะนี่
ลัมโบ้
ไม่เห็นสักคนเลย อยู่ซ้าย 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 <laughs> อยู่ซ้าย อ้อมหลัง อ้อมหลังหมดเลย
First blood.
ช่วยด้วย <laughs> วิ่งตีนแตก วิ่งอ้อมรั้วไปเลยเว้ย เมื่อกี้เนี่ย อะไรวะ นั่นไง อยู่ไหน อยู่ไหน อย่ามาตุยหลังแบบนี้บ่ได้ จะตุยหลังซะแล้ว เรียบร้อย
Double kill.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
Triple kill.
แล้วล่ะ
คิมิโนโตะ
น้อง
เออขัดคอ พี่ ผมดูแลตัวเองก่อนครับ เอ้าโอเค โอเค รู้เรื่อง
ตามมา
ไม่ไป ตามมา
ตามมา
ตามมา เขาดู stream พี่อยู่ ตามไปก็ซวยสิครับ
ตามมา
ใช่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 
คิมิโนโตะโกเร
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย ออกมาเด้รออยู่เนี่ย ไม่มี
พบศัตรูแล้ว
ยิงเลย รออะไร
บ้านบ้าน L หนึ่ง บ้าน L หนึ่ง
ทำไมพี่ไม่เห็นเลยวะ
เอ้ยยังไววิ่งอ่ะ
อยู่ซ้าย อยู่ซ้าย อยู่ซ้าย
ต้องโดนต้องตายต้องโดน
อยู่ซ้าย อยู่ซ้ายสองตัวซ้ายสองคน
ช่วยด้วย
ซ้ายสองคน วิ่งเข้าไปแล้ว
ช่วยด้วย
Triple kill.
โอ้โห เก็บสามเลยเลย
ผม อ้าวก็แบกเดี๋ยวแบก
สิบเอ็ดคิวเลยเหรอ
ใครก็ได้ขอขอลูกกระสุน เอ ดับเบิลยู ก้อนหนึ่ง
อ่ะ ให้ละ นี่ไงอยู่นี่ เออ
พี่มีเท่าไหร่
มีมีสามสิบ
มีสาม
อืม
ผมมีหนึ่งหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่แล้วร้อยสิบห้าตา
First blood.
ถึงสับไวสัตว์ เออมันก็สับไวเลยไวเหมือนที่สับอะ
Double kill.
เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ ว่าไง ว่าไงครับ ว่าไงครับ
บอกเลย
ปาระเบิดมั่ว เอาเมื่อกี้พี่ยิงสองเม็ดไม่ตายก็สีบักปวดดอก
Double kill.
ศูนย์ เอ ดับเบิลยู
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนคนนึงอยู่ไหน
ศูนย์ เอ ดับเบิลยู จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ไปเยอะๆ
อุ้ย ยิงไม่ออกกระสุนด้าน วันนี้วันเกิดผมขอไม่พันหน่อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยตั้งใจเรียนด้วยนะจ๊ะอย่าลืมสำคัญเลย
Double kill.
เดียวก็ชนะแล้วว่า
หืม สุดยอดไปเลยทำไมพี่ไม่ตายวะเนี่ย โป้ราชาโป้ <coughs> มาได้ไง damage สามพัน
เอาไปแบ่งแบ่ง
โอ้โหสวยเออเออเออเยอะไปแล้วเอาคืนเอาคืน เยอะเกิน ใช้ไม่หมดหรอก ฝั่งนั้นหลุดคนหนึ่งใช่ไหม
หลุดคนหนึ่ง แม่ไปหลังมาเปล่าไม่รู้
ไม่เห็นเลยอุ้ยเห็นแล้ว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 
ไม่ ไม่เห็นว่าหลุดแม่เรียก ไม่เห็น
ขอมาคิวคนนี้ก่อนได้ปะโป้
First blood.
โป้
ในบ้านหลบ
มาเอาคิว มาเอาคิวมาเอาคิว
มาคือมาคือ อ้าว
พี่เล่นห้องใหญ่ตอนไหนนี่แหละจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปเล่นไฮไลท์ห้องใหญ่กันแต่พี่ไม่เล่นนะพี่เป็นคนดู
ไม่เอาวิ่ง
ช่วยด้วย
มาผม
ไม่ช่วย อยู่ไหนคนหนึ่งอยู่ไหน
ช่วยด้วย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
พบศัตรูแล้ว
ขอกินกล้วยหน่อยได้ไหมล่ะ
ช่วยด้วย
อยู่ไหน ช่วยเพื่อนหน่อยรออะไร
ช่วยด้วย
Double kill.
แบบ โอ้โหฉันหนูจะไม่คิว โอ้โห ที่ที่นั้นแดงไม่หรอ ตายตายตายให้เขาหน่อยสงสารเขาอยากเล่นอยู่
เอ้า
ตาย
Triple kill.
อย่า พี่เล่นนะผมขอ อีกแล้วเหรอ
We do it big and we do it however we like. This how I was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.